เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Dead Rails นะครับหรือก็คือ map รางตายนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่าบอสกันตามสัญญาจากคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วเนี่ยขอไปยี่สิบไลค์นะครับได้มาร้อยกว่าไลค์เลยโอ้โห ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าบอสแล้วเราไปล่าคนเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปืนใหม่ปะทะบอสใหม่เนี่ยอะไรมันจะตึงกว่ากันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับถ้ากดไลค์แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเอาละครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับผมมาได้ประมาณ สองหมื่น เมตรเองนะเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ สองหมื่น เมตรนั่นแหละครับผมนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อไม่จำเป็นต้องฟาร์มอะไรเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้โคตรรวยนะทุกคนไม่ได้ใช้โปรเสกนะเดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมถึงรวย นี่ครับมันมีป้อมทหารนะป้อมซอมบี้ทหารมันเกิดอยู่ใกล้ๆฐานพอดีเลยผมก็เลยยิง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 เสร็จแล้วก็เอาพวกทหารซอมบี้ครับเอามาขึ้นค่าหัวตรงนี้นะครับแล้วก็โคตรรวยเลยฟาร์มอยู่ประมาณสองคืนนะครับของเขิงอะไรเงี้ยเอามาขายหมดเลยแล้วก็สองคืนที่ผมฟาร์มเนี่ยก็เป็นคืนเอ่อคืนแวมไพร์นะครับก็เลย <laughs> ได้ศพแวมไพร์มาอีกเพียบเลยนะครับแล้วก็ตังค์เหลืออีกอยู่ประมาณหกร้อยกว่าดอลเลยนะครับจริงๆมันมีอยู่ประมาณมันได้มาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ดอลแล้วผมก็เอาไปซื้อยานะนี่น้ำยาตางูเขียวนะครับแล้วก็ซื้อกระสุนเพิ่มแล้วก็ซื้อของนิดหน่อยนะครับเอามาแปะๆเผื่อว่าตอนกลางคืนเข้าฐานไม่ทันนะครับก็จะได้หลบอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเชื้อเพลิงสำรองนะครับเผื่อถ่านหินไม่พอเนาะเราจะได้แบบไปสุดปลายทางได้ทีเดียวเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะทุกคน ผมว่าไปถึงนู่นเนี่ยน่าจะมืดพอดีเพราะฉะนั้นก็ อ่าเอาตรงนี้สังกะสีมาปิดเอาไว้นะครับ อ่าประมาณนี้แปะเอาไว้นะครับมันจะได้เข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็โอเค ออกเดินทางกันเลย เดี๋ยวถ้ามีร้านขายของเนี่ยเดี๋ยวผมแวะสักนิดนึง จะได้ซื้อถ่านนะครับทุกคน ส่วนเราเนี่ยจะไปเจอเทสลาแลบอยู่ช่วงประมาณ ห้าหมื่น เมตรครับตอนนี้ สองหมื่น ก็ไปกันยาวๆครับ อ๋อลืมบอกข้างหน้ามันมีสายล่อฟ้าด้วยไม่รู้มันจะล่อได้ดีหรือเปล่านะ <laughs> เอาไปวางไว้ข้างหน้ารถไฟตรงนู้นเลย อ้าวมืดซะแล้ว ไม่เป็นไรเราก็จะเข้าฐานพอดี คืนนี้คือ คืนพระจันทร์เต็มดวงแน่เลย คืนหมาป่าครับทุกคน ก็ถือว่าดีเลยเราจะได้แบบฟาร์มเอามาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ผมไม่ต้องการเงินแล้วอะตอนนี้คือเงินผมเยอะมากตอนนี้ไม่ไม่ต้องแวะที่ไหนเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะ เช้าแล้วนี่เลยครับคือผลผลิตเรานะเดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เอาไปขายนะครับเอามาเป็นเชื้อเพลิงอย่างเดียวเลย เชื้อเพลิงที่มีคุณค่า อีกหนึ่งตัวอยู่ข้างบน เอาไงดีอะ มันอยู่ข้างบนอะ ปีนขึ้นไปได้ปะ น่าจะปีนได้นะผมว่ามันมีตรงนี้ให้ด้วยเนี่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 ย ขอลองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง อ่าฮะ ขออีกหนึ่งตัวครับ ฮึบโอ้โดดไม่ถึงโอเคไม่เป็นไร ก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแล้วกัน <laughs> เอามาไว้เป็นเชื้อเพลิงครับทุกคน อ่าถ่านหินเดี๋ยวเราแบบ ใช้ไปเลย บืบแล้วก็อีกหนึ่งตัวยัดเข้าไปเต็มพอดีแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เอามาไว้แถวนี้นะฮะ เออ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ อ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมด เยอะเกินไปนะบางที โอ้โหโคตรเยอะเลย โคตรเยอะเยอะจัดจัด รถไฟมันจะไปไหวไหมเนี่ย ผมว่านะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอแบบ อ่าทิ้ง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 ไปหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  หยุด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 อ่า เดี๋ยวขอแบบเอาไปทิ้งหน่อยแล้วกัน จริงๆศพมนุษย์หมาป่าผมว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะ คือแบบเรารวยถึงขั้นที่ว่าเอาศพมนุษย์หมาป่ามาโยนทิ้งข้างทางอ่ะ คิดเอาแล้วกัน อือ แปะ โอเคเรียบร้อย ล็อกได้สักที เดี๋ยวเราจะไปกันแบบยาวๆเลยนะทุกคนนะ ข้างหน้าตรงนี้ สามหมื่นแปดพัน เมตร ก็คือเอ่อปราสาทแวมไพร์นะครับ แต่ผมจะไม่ได้บุกบุกปราสาทแวมไพร์นะ เพราะว่ามันเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปนู่นเลย ไปเทสลาแลบทีเดียวเลยครับ อุ๊ย กองโจรมาอีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมานี่ มา มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ <laughs> มาเป็นค่าหัวซะดีๆ มา มา แอมาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาเป็นค่าหัวซะดีๆ อ่ามันมาไหมมันไม่มาเหรออ่าโอเคโอเค ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวขอแวะจอดตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะดึกพอดี ตามมาไหม โอเคครับทุกคนคืนนี้คืนแวมไพร์ด้วย เข้ามาเลย โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบ อืม แวมไพร์เกิดครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ศพม้าแมว เอาแค่แบบของดีครับ เก็บสักนิด เนี่ยผมเป็นคนที่แบบชอบฟาร์มนะคนดูนะ ผมเป็นคนชอบฟาร์มมากเลยแบบเห็นคงเห็นของนี่ก็อยากจะไปเก็บอะทั้งที่รู้ว่าเออตัวเองอะรวยแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันไม่ไม่ต้องเก็บก็ได้แต่แบบ อืมมันก็อดใจไม่ไหวอะ โอเคครับ ได้มาละ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปขึ้นค่าหัวด้วย sheriff อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคฝั่งนี้ ผมว่าผมน่าจะได้ซื้อน้ำยาตางูเขียวเพิ่มนะครับ บางทีมันอาจจะไม่พอสำหรับการบุกค่ายก็ได้นะ เพราะว่ามันโหดมากเลยอ่ะ มีบอสตัวใหญ่ด้วยประเด็น ซื้อไปอีกสัก ห้าขวด สิบขวด อ่า ซื้อไปเยอะๆ ซื้อไปเยอะๆ โอเค น่าจะพอแล้วนะ โอ้โห รวยยาจัด อ่า เก็บไปเลย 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 นี่มันเก็บเข้าตัวเองได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เหลือเฟือนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดครับ กระสุนมีอยู่ สี่ร้อย กว่านัด น่าจะพอ น่าจะพอนะ แล้วก็มีแวมไพร์ด้วย เดี๋ยวไปดู General Store ก่อน เผื่อมันมีถ่านหินขายนะครับ จะได้ซื้อถ่านหินมาดองไว้เยอะๆ จะได้ไม่ต้องพกซอมบี้ไปฮะ ไม่ใช่ซอมบี้แวมไพร์ แต่ก็ไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเชื้อเพลิงตามพื้นกันนะครับ <laughs> มองพวกแวมไพร์เป็นเชื้อเพลิงแล้วตอนเนี้ย ไปเจออีกทีคือ safe zone หน้าเลย ไม่ค่อยอยากแวะแล้ว เดี๋ยวจะไป ห้าหมื่น หกหมื่น เมตรประมาณนี้ ไปเทสลาแลบกัน คือแบบถ้าเราเล่นเป็นอ่ะ แค่หมื่นสองหมื่นเมตรเนี่ย ของเราก็ full เต็มเต็มตัวแล้วครับ คือแทบไม่มีใครเอาเราลงแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บด้วย <laughs> ไม่ใช่เอาของเอามาไปเก็บ อ่า แล้วเราก็เอาเชื้อเพลิงไปใส่นะฮะ เชื้อเพลิงจะหมดแล้ว ยัดเข้าไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับ มันคือเชื้อเพลิงที่มีคุณค่า อุ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เชื้อเพลิง โอเค ปลดออกมาหน่อย อ่า โอเค ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมว่าผมเอากองไว้ตรงพื้นดีกว่านะทุกคน รู้สึกว่าห้อยไว้แบบนี้นิด เกมมันจะนุ่งหน่วงยังไงไม่รู้ นะแปะตามพื้น อ่ะ เอามาเสริมอีกนิดนึง วางไป ลงไป โอเค เตรียมพร้อมนะฮะ ไปกันยาวๆครับแบบนี้ อุ๊ย โรงงานถ่านหิน แถมเวลาเราก็ยังเหลือ แวะแป๊บหนึ่ง <laughs> มันจะไม่แวะละ มันจะไม่แวะแล้วทุกคน ผมเจอโรงงานถ่านหินฮะ ขอแวะสักนิดหนึ่ง โอเค แป๊บเดียวเท่านั้นเลยครับ ไม่นานไม่นานไม่เสียเวลา ไอเรามันก็เป็นคนชอบฟาร์มของไง เจอนิดเจอหน่อยไม่ได้ กะแต่จะฟาร์มอย่างเดียว ผมว่าหลายคนเล่นเกมนี้น่าจะเป็นแบบชอบฟาร์มอ่ะเออ อ่าเรียบร้อย โอ้ได้มาสี่ก้อน ถือว่าแจ่มแมวเลยนะครับเก้าอี้ด้วย เอาเก้าอี้กลับไปด้วยครับ ประมาณสามก้อนเนี่ยถึง safe zone ถ้าจะเอาชัวร์ๆก็สี่ก้อนครับ ก็ก็ก็ถึงได้ safe zone หนึ่ง เฮ้ย เทสลาแหละมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้อยู่ใกล้จัดทุกคน ผมเจอตอน สี่หมื่นแปดพัน รอบก่อนผมเจอตอนประมาณ ห้าหมื่น กว่าไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ ห้าหมื่น กว่านะ รอบนี้เทสลาแลบอยู่ใกล้ๆเลยครับ ผมว่ามันน่าจะสุ่มระยะทางนะ แต่ก็น่าจะอยู่ประมาณละแวกแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ประมาณนี้ ผมว่าไม่น่าเกินนี้หรอก เยี่ยมเลยทุกคน เอาเหลือแต่ม้า เอาทำไมม้า ม้ามาอย่างเดียววะ เยี่ยมครับ เยี่ยมฮะ ขอเติมเชื้อเพลิงไปหน่อย คืนนี้ โอ้ คืนพระจันทร์เต็มดวงด้วย ดีเลยครับ จะได้แบบฟาร์มเชื้อเพลิงเพิ่มสักนิดนึง อ่า อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีถ่านหินขายไหม หรือไม่ก็ชุดเกราะครับ <laughs> มีมีแต่เกราะไหล ชุดเกราะที่ตัวไม่มีเลย โอเคเช้าแล้ว อันนี้ก็คือพวกมนุษย์หมาป่าที่ผมเก็บมานะครับ เอามาไปเป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงอย่างเดียวเลยพวกมันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเทสลาแลบกันครับ นี่อยู่ใกล้ๆเลย มีศพคาร์บอยมานอนตุยอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> แล้วเช้าแบบนี้เลยครับ เราจะได้แบบฟาร์มทันนะ อ่ะ จอดมาไว้ตรงนี้ มาละจ้า มาละจ้า อ่า เก็บ เอ่อ เก็บซากมันก่อนนะครับ เราต้องเอาซากมาประกอบไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปลุกชีพมันขึ้นมานะ มีทองซะด้วย เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน โอเค ขาดอีกไม่กี่ชิ้นละ อ่า หัวสมอง ถ้าไม่มีสมองมันก็ไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นหัวสมองนี่จำเป็น อ่า น่าจะครบแล้วแหละครับ เดี๋ยวขอเก็บทองไปสักนิดนึงได้ไหม <laughs> เก็บทองสักนิดนึง โอเค อ่ะ ครบพอดี เอามาแปะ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 ไว้เลยฮะ นี่ นี่ อ่ะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ของแถม เอาละครับ เดี๋ยวขอเก็บทองไปด้วยเลย ปึ๊บ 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 แล้วก็อีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เหมือนผมจะเห็นสายล่อฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวเก็บสายล่อฟ้าไปด้วย ไหนว่า นี่ไง นี่ไง สายล่อฟ้า เยี่ยมไปเลย อุ้ยสองอันเลยเหรอ เอาไปแปะไว้ครับ ได้เวลาเริ่มงาน อ่าฮะ กระสุนเหลือเฟือนะครับ เราก็อยู่แถวๆนี้ไว้นะทุกคน โอ๊ย มาเลยเหรอ โอ้โห กำลังจะแบบเตรียมเอาของมาวางตรงนี้ซะหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ๊ย ชอบมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง พาหลอนนะเนี่ย พาหลอนนะไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย มันจะมาดันม้าเราดิเฮ้ย โอ้ย คนดูซอมบี้มันดันม้าผมว่ะ ดันม้ากูทำไมเนี่ย โอ้ย ฟ้าผ่า อย่าไปกลัวมันถ้าไม่มีอะไรให้กลัว ยิงให้แม่นก็พอครับ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ยิงแม่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่คณามือพวกคุณหรอกครับ บอกแล้วว่ามันไม่คณามือฮะ เสียวยิงโดนม้าเหลือเกิน <laughs> มันไปยืนตรงเนี้ย อุตส่าห์จอดแบบดีๆแล้วมันก็ยังจะดันม้ามาไว้ตรงนี้อีก ถ้ายิงโดนม้ามันเสียเวลาเดินเราไง มากันเยอะๆ มากันเยอะๆ อ่า มากันเยอะๆ รีบมารีบจบครับ โอ้โห ระยะไกลยังแบบโดนหัว โคตรแม่น ไอ้โอ้โห เพิ่งโม้ไปเมื่อกี้ อุ๊ย อืม ชอบมาเข้าข้างหลังนะเนี่ยเราอะ เอาหนมมาแจกข้างหลังเฉย อ่า เรียบร้อย ทุกคน ปลดปล่อยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แฟรงเกนสไตน์เราเป็นอิสระ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แฟรงเกนสไตน์เขาเรียกว่าอะไรนะ มนุษย์หมาป่าผสมแฟรงเกนสไตน์มั้ง เฮ้ย โอ้โห มาหลายตัวเลย วิ่งหมดเลยเนี่ย มาเยอะจัด อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน หมดได้ยังครับ หมดได้หรือยังครับ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ระแวงแล้วเนี่ย <laughs> มันพาผมระแวงเนี่ย โอเค น่าจะหมดแบบหมดจริงๆแล้วแหละ เฮ้ย นี่ไง มาแอบอยู่ซอกหลืบตรงนี้ทำไม โอเคครับ ไปดีกว่า ตอนนี้เราได้ทำการปลดปล่อยแฟรงเกนสไตน์มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งพวกไปเลยนะครับ แล้วก็เอานี้มา เฮ้ย พวกเก็บไว้ตรงนี้ได้ โอเค ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละ นี่เลยนะครับผมนะ ปืนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ นัด ซึ่งชาร์จยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชาร์จดู เชื้อเพลิงเต็มไหม โอเค ตอนนี้ แปดโมง อ่า เดี๋ยวนะ ผมเก็บอะไรมาบ้าง เก็บเสา สายล่อฟ้าครับ <laughs> แล้วก็เก็บทอง อุ้ย เอาไปขาย เอาไปขาย ไอ้ ไอ้พวกนี้คือเอาไปขายครับ ลูกกระสุนซื้อเพิ่มสักนิดนึง น้ำยางูเขียวนี่จำเป็นเพิ่มไหม ไม่ต้องซื้อเพิ่มไหมวะทุกคน กันไม่ดีกว่าแก้ใช่ไหม แหม ถ้ากันไม่ทันแล้วมันจะแย่ เดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน <laughs> โอ้ย ไป เดี๋ยวเรา โอ้ มืดแล้ว ซื้อน้ำยาเพิ่ม สอง สาม สี่ ห้าขวด แหม น้ำยาตางูเขียว ยังรวยนะฮะ <laughs> รวยน้ำยาตางูเขียวนะทุกคน อ่าฮะ คืนนี้ซอมบี้ธรรมดาครับ ชิวๆไป เรียบร้อย เยี่ยม ได้มาเพิ่มอีก อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอล ไปดีกว่า เดี๋ยวเราเดินทางเลยครับ เอาเลยครับทุกคน แค่ safe zone ด้านหน้า ผมก็จะถึง อ่า เส้นชัยแล้วครับ เราต้องไปลุยบอสละ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลย General Store โอเค อยู่ตรงนี้ คือหวังอย่างเดียวให้มันมี อุ้ย เอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสวรรค์ที่แบบยังเมตตาผมนะครับ อือหือ นี่ไง อ่า เยี่ยม มาเลย เอามาชุดเกราะ ชุดเกราะ ผม ผมอยากได้ชุดเกราะมาก โอเค ตอนนี้เกราะเราครบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปเลยก็ได้นะตอนเนี้ย เดี๋ยวขอจอดใกล้ๆตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอจอดก่อน เฮ้ย ไอ ไอตัวหมาป่ามาวะ ยิงไป ยิงไป โอเค เรียบร้อย ตรงบนป้อม จัดการไหมครับ โอเค เรียบร้อย บนป้อมตรงนี้อีกหนึ่ง เรียบร้อย นะครับ ขยับรถไฟไปใกล้ๆ ขยับเข้าไปได้ไหม โอเคครับทุกคน มา ของจริงมันมาละ อ่าฮะ โอเค เยี่ยม ยิงไปฮะ เราใส่ชุดเกราะอยู่ตอนนี้ ชุดเกราะเราใส่เต็มครับทุกคน ข้างบนยิงไปจัดการไป โอเค สวยครับ อุ้ยกระสุนเฉียดหน้าอืม เยี่ยมครับ มาให้หมดมาให้หมด เฟสแรกมาให้หมดครับ เฟสแรกมาให้หมด ฮะหมดแล้วเหรอ เฟสแรกหมดแค่นี้เหรอเนี่ย เก็บกระสุนเพิ่มก่อนแล้วก็พันธบัตรนะครับเก็บคงเก็บของเอาไว้จะได้แบบว่ารอบหน้ามาเล่นมันจะได้ง่ายๆเงี้ย <laughs> แผนสูงแผนสูงจัดๆเดี๋ยวผมจะรอรอเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยผมถึงจะเริ่มอ่าเริ่มสู้กับบอสนะ เก็บพันธบัตรไปก่อนเก็บของไปก่อนระหว่างรอ คือถ้าเรายังไม่ไปกดตรงนู้นเนี่ยเรายังสามารถ เอ เอฟ เค ได้อยู่ใช่ไหมแบบรอให้มันเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะสู้ยากเกินไปครับไม่อยากให้มันเป็นตอนกลางคืนไง ตอนนี้โอเคใกล้ละ ใกล้จะถึงเวลาสมควรแล้วครับ ก็คือดึกนั่นแหละไม่ใช่อะไร <laughs> เอาเอาของหล่น อ่ะเติมไฟไปนิดนึง เติมไฟไปให้หมดเลยก็ได้นะ ใช้ไปใช้ไปไหนๆก็ฟาร์มมาละ โอ้คืน คืนฟ้าผ่าซะด้วยโอ้โหคืนคืนโหด คืนโหดโฉดจัดๆโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าเลยถ้าผมยังรอดชีวิตอยู่นะ โอเคเอาละครับตอนนี้ใกล้เช้าแล้วนะ อ่าฮะ รออีกสักแป๊บหนึ่งไม่กล้าออกไปวะเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินขอไปกดปุ่มตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราออกไปข้างนอกได้เปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจสี่นาทีครับทุกคน สี่นาทีบรรลุธรรม ยิงไป ยิงไป บอสมายังยังไม่มานะ อาจจะแบบอ่าอาจจะแบบเป็นช่วงแรกๆอยู่นะครับบอสเลยยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวถอยมาตรงนี้ก่อนก็ได้เอาเอามามาเก็บไว้ก่อน <laughs> เอามาไว้ตรงนี้ก่อนโอเค เดี๋ยวบอสมาเอานั่นไงมาละทุกคนบอสมาละอุ้ย อือหือ นี่ครับทุกคนบอสมาละ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ว้าย เดี๋ยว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  อุ้ย ได้อยู่ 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 โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วก่อน เพิ่มความเร็วตัวเองก่อน เพิ่มความเร็วตัวเอง ฮึม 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 กิน กิน แล้วเพิ่มความเร็วไปครับ อุ้ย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  เติม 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 เติมน้ำยา เติมน้ำยา โอเค เหลือนิดเดียว โอ้ย ตายแล้ว เรียบร้อย โอ้ ทุกคน ผมกำจัดบอส ก็ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเต้น ตื่นเต้น ผมกำจัดบอสได้แล้วเว้ย อุ้ย โอเค กระสุนยังเหลืออยู่ เยี่ยมเลย เออ เยี่ยมครับ โอ้โห วู้ ทุกคน ผมกำจัดบอสได้ว่ะ นี่คือหน้าตาของบอสครับ กำจัดบอสได้นะฮะ <laughs> เก็บใส่ถุงเลย <laughs> ในที่สุด เราก็จัดการบอสได้สักทีครับ ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่ ซอมบี้มาไหม ซอมบี้ไม่มาเหรอ อ้าว ซอมบี้ไม่มาเหรอเนี่ย ผมนึกว่าซอมบี้จะมา หรือว่าอีกสักแป๊บหนึ่งผมจัดการไวเกินไปหรือเปล่า เกือบตุยนะครับทุกคนนะ ผมใช้ไปโอ้โห เยอะเหมือนกันนะ สิบเจ็ด นัด แต่ผมว่าอาจจะจริงๆเนี่ยอาจจะประมาณแบบ สิบสี่ นัด สิบห้า นัดนะ ผมว่าผมรู้สึกว่ามียิงพลาดอยู่ <laughs> มียิงพลาด มียิงไม่โดนบ้าง แล้วก็นะครับ ถ้าใครเห็นไอ้เนี่ย คือบอสมันจะขว้างไอ้นี่มานะครับ ถ้าโดนไปหนึ่งที น่าจะซีมองเท่งนะครับ เพราะว่ามันเรียกสายฟ้ามาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็พยายามหลบนะครับ กินยางูเนี่ย กินครั้งหนึ่งสามขวดไปเลยนะครับ มันจะได้วิ่งเร็วขึ้นนะ เนี่ยดูนะ กินไปปุ๊บ อ่า มันจะวิ่งเร็วขึ้นประมาณนี้เลย ครั้งละสามขวดนะครับ แนะนำว่าเตรียมมาเยอะๆนะ ผมก็เตรียมมาแบบเผื่อๆเลย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บอสมาจบเรียบร้อย ไม่ต้องสู้กับซอมบี้ เอ้ย ผมรู้สึกว่าถ้าสู้กับบอสนี่น่าจะง่ายกว่าสู้กับซอมบี้นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะเล่นอย่าลืมเสกบอสมาด้วยนะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และศูนย์ โคตรง่ายทุกคน มันง่ายแบบง่ายจนผมแบบเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กันไปนะ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เอาไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมกลับมาทำคลิปนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บ